นั่นแหละมากโอเค ดีพลทหารหน้าใหม่และหน้าเก่าหน้าเกย์จะอะไรก็ช่าง วันนี้เรามาเล่นกับแบบ เอ้ยช่วยสงบสุขกันได้ไหมวะ โอ้โหผมสัญญาได้เลยนะว่าเมื่อกี้ ไม่ ได้ยิงป้อมปืนตัวเองทิ้งเลยจริงๆ ใครพังไว้ที่กูรอนานนะเว้ย เฮ้ยป้อมปืนนี่ยิงได้ เห็นไหมมันกลับมาแล้ว บอกแล้วไม่ได้พัง ใครทักมาเมื่อกี้เครื่องกูสั่น ช่างมันเถอะมาเล่นแบบ สง โอ้ยฟังก่อน สงคราม อีอะไรไม่รู้ นั่นแหละเดี๋ยวปักชื่อเดี๋ยวเอาชื่อให้ ทิ้งชื่อ เพราะว่าตอนนี้สับสนไปหมดแล้ว เนี่ย ไม่ได้มีปุ่มให้กดก็ตามไม่กูได้ทำ แต่โคตรเท่เลยล่ะ มันจะแหลกๆนะตอนที่อัดคลิป ทางออก โอ้ เช่ กูสิขาตัวเอง ยิงไม่ได้อย่างนั้นน่ะดูทรงแล้ว แม่งผิวไหวเกิน ครับฉะนั้น ก็มา คิดขับแล้วคิดขับ อืม อีกนัดนึงอีกนัดนึงแล้วเดี๋ยวพังเลย ตูม กูระเบิดให้หมดเลย คนดี โอ้ยไปไหนนะหนู วัดวัดวัดก้อนวัดก้อนเพื่อสูบ วัดก้อนหนูเพื่อสูบ ที่วัดแบบรวดเร็ว วัดก้อนหนู ไม่ทราบว่าเครื่องบินคุณพี่เป็นไรล่ะครับ เดี๋ยวช่วย เดี๋ยวช่วยเดี๋ยวช่วย เดี๋ยวรอมันบินนะมันจะพุ่งมา แล้วรอยิงเลย เดี๋ยวอาจจะรอยิงเลยนะจ๊ะ คิดไม่น่ามีอะไรเกิดขึ้นหรอกมั้ง จับธง โอเคเพื่อน ใครจะไปยึดธงกูสัญญากูจะไม่ยึด กูอยากสู้กูจะเอาเงิน อุ้ย เชี่ย กูแหลกแหลกค้างๆทำเลยแล้วเพื่อนก็จัดการได้ เรารอให้ดีเราขึ้นพวกมันออกมา เราเป็นหน่วยสอยเว้ย ไม่ต้องให้กูเป็นพลทหารหรอก ไม่ต้องให้กูเป็นพลทหารแล้วใส่ชุดทหารแบบนี้หรอก ให้กูให้แปลงร่างเป็นป้อมปืนแล้วอยู่เฉยๆดีละ นี่อย่างเงี้ยเราก็ถือ ปืน แล้วก็รอพวกนั้นออกมา มันจืดเกินไป เราต้องออกไปสู้เลยไหม เครื่องบินบูมเบอร์ อืม คิดถึง เอ สนุกแล้ว โอ้โหเปิดมาแม่งก็เล่นกูเลย แปดบาทกู ไม่ แปดบาทก็มีค่าเอาเติม Robux ได้ ถึงแม้จะไม่ได้เดี๋ยวมึงก็เก็บเงินเติมเอาเดี๋ยวมันก็ถึงเองเหมือนเดิมมาแหละเพราะฉะนั้นแปดบาทยังมีค่า เออ นี่นะแบบ แย่งของกูทำไมครับไออยากรู้จัง เอาง่ายนะเดี๋ยวมันจะมีตรงนี้ โอ้ช่างแม่งก่อนเถอะ เป้าหมายง่าย ตูม ยิง น่าจะได้เกมนี้คามิคาเซ่ไม่ได้ ยิงสิ ยิง ยิง เฮ้ย ไม่เหลือคำว่าเครื่องบินแล้วนะเว้ย เอาจริงดิมึง กูกูยอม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 แล้วกูยอมแล้ว จะไม่เหลือคำว่าเครื่องบินแล้วนะเว้ยเมื่อกี้ อืมอากู สูง โอ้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  ดับกูก็ต้องไล่ อือหือ กูกูกูรำคาญอ่ะ มึงก็ใจไม่เชื่อกู ป้อมปืน ยิงโดนซะด้วยฮะ กูนึกว่าแขนกูหาย ต้องให้กูแปลงร่างเป็นป้อมปืนตลอดเลยใช่ไหม อ๋อ กูจะสู้ยังไงอ่ะกูจะสู้ยังไง เดี๋ยวนะ เลือกพังปีกกูเลือกพังปีก ใครจะเลือกอะไรก็ช่างกูเลือกพังปีกก่อนเลย นี่แหละจุดสำคัญเลย พังปีกมัน เนี่ย เอนจิเนียร์ พังแล้ว เครื่องบินทิ้งระเบิดมันพังแล้วจะไปไหนคุณผู้หญิงกูเกลียดพวกมึง กูไปไหนคุณนาย แล้วตัวกูไปโดนแล้วไปซื้อเหี้ยอะไรเนี่ย ได้ได้ เล่นแล้วมันแหลกแหลก มึงจะยิงเพื่อกู โอ้ยออกไม่วะ โอ้แหลกมากเลยระดับเทสดีเก เหี้ยกูแย่งอย่างหมดเลยนะ ยิงหมดเนี่ยสาดกระสุนเข้าไปไปสนนั่น เราคือทหารเราจะไม่สนคนอื่นที่เป็นศัตรูทุกคน ยิงมัน อย่าถอยและสู้อย่างเดียว อูกาอา ตู้คามิคาเซ่ ใครไปใครรถถัง นั่นแหละดีมาก ว้า มันยิงกู ทำไมป้อมทำไมปืนที่ว่ามันกด ไม่ไปโดนคนอื่นแล้วมันมาโดนกู เห็นไหมเห็นที่อัดคลิปไอวันนี้เปล่า ไอต้องอัดไอต้องทำจริงๆไอมีอะไรทำแล้ว ใช่ไอต้องการ ไออัดคลิปเดียว ยิบออฟซะ ยอมแพ้ ยอมแพ้ซะโดยดี ก่อนที่พวกแกจะหมดสิทธิ์ ไม่ต้องแพ้สงคราม ถ้ามึงคิดว่ากูมีโปรล็อกเป้าเนี่ยกูจะบอกไม่มี แต่ไอจริงด้วยนะครับไอจริงกิน เราคิดว่าเป็นซีเรียลไม่ กูเล่นเกมเหตุใดที่ไอต้องซีเรียลด้วยครับ โอ้เชียมาไอ ไม่เอาดาบมิยาสุเจ้าค่ะท่วง ท่วง ว้า นั่นแหละ ไม่โดนฆ่าก็โดนมีดจ้วงถ้าไม่โดนมีดจ้วงก็โดนกระสุน มีให้เลือกแค่นั้นอ่ะ ให้เลือกมาก ไอ้ให้ยูเลือกเยอะแล้ว พวก อ้าเพื่อนหนีไป ข้าทำทุกอย่างให้เจ้าแล้ว ที่เหลือขึ้นอยู่กับเจ้า ใครยังซ่า คลิปนี้กูไม่รู้ซะด้วยซ้ำไป เออน่าจะได้ แต่ตอนนี้กำลังมันเลย ยิง ยิงมันทำทุกอย่างทำทุกอย่าง เพื่อฆ่าคิว ทุกอย่างเพื่อฆ่าคิว คามิคาเซ่ คามิคาเซ่ อย่าง ฆ่ามัน โอ้ กูโดนยิงฆ่าอีกแล้ว โอ้ no โอ้ no อย่าลากกูด้วยเออนั่นแหละดีละ อ่าเนี่ยแหละคือวิธีการเล่นนะ อันนี้ที่เล่นไปคือน่าจะรู้วิธีเล่นกันแล้ว บุกบ้านคนเล่นก็จะนั้นที่จริงมันสนุก มากเลยแต่ช่วงนี้น่าจะไม่ค่อยมีคนคนไทยเราไม่น่าจะเล่นกันหรอก มันมันสนุกจริงๆฉะนั้นอาจ ใครอยากเล่นแนะนำเลยเดี๋ยวเขียนชื่อไว้ให้ แต่ไม่มีลิงก์ขี้เกียจสมัครอะไรก็ไม่รู้ของ YouTube ขี้เกียจ มันโดนใครยิงระเบิดใส่วะ อ้า ออกสดๆเลยบอกให้ โอ้ยกูเกลียดไอ้นี่แล้ววะ เฮ้ยอย่าเล่นเครื่องบินใหญ่ได้เปล่าวะ รำคาญละ เครื่องบินเล็กกูก็รำคาญเหมือนกันละวะ เอาไงล่ะกูยิงโดนมึงแล้วนัดหนึ่ง นัดเดียวก็มีค่าโอ้ เกลียดไล่พวกนี้ละ โอ้ยตู้ เฮ้เฮ้เฮ้บ่ ตู้ โอ้ เห็นไหม โคตรเคออสเลย โอ้ยโอ้ยโอ้ยกูแหลกกูแหลกโอ้ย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  ตู้ ไม่ต้องมาเป็นเกมอะไรผ่อนคลายกูหรอก ต้องการความผ่อนคลาย เอ้ย โอ้ยพวกมึงทำเหี้ยอะไรทำไมทีมกูมันป่าเถื่อนจังวะ บ้านเขาเนี่ยกลายเป็นอะไรกูไม่รู้แล้ว อยู่ดีก็มีก้อนแมกมา เฮ้ยมาคุยทำไมทีมกูมันป่าเถื่อนอย่างนี้ โอ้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 เชิดเพื่อนเพื่อนเพื่อนกูแหลกกูแหลกกูแหลกนำ ตายซะมึง เอ๊ะเอ๊ะ โอ้ย กูเหนื่อย <laughs> วันนี้คลิปมากเลย เมื่อวานที่ไม่มีคลิปจะลง แต่วันนี้ก็มาเล่นกับตัวเองก็สนุก แล้วก็สนุก คนดูก็สนุก คนดูก็ happy เฮ้ โอ้เหนื่อยแล้ว โอเค ตัดเข้าสู่ช่วงกบ ไม่มีอะไรแล้ว เพราะฉะนั้นช่วงจบไปดูกัน มันจะเป็นแบบใหม่ ไม่ใช่แบบมีอะไรเอาอะไรก็ได้มาเต้นนะ แต่แบบใหม่แล้ว โอเค เพราะฉะนั้น ไปกัน เอาล่ะก็รู้สึกเป็นยังไงบ้างกับคลิปเมื่อกี้ที่เราได้ทำการอัดให้ท่านผู้ชมดู ดูถ้าสนุกก็กดไลค์กดติดตามกดทุกอย่างอะไรก็ช่างที่กดได้ห้าม dislike นั่นคือสิ่งต้องห้ามสำหรับช่องเรา ไม่ใช่หรอกไม่มีแบนหรอกไม่แบนอะไรหรอก แล้วแต่เลยที่คลิปเราเราก็พยายามทำสุดเราก็ทำได้แค่นี้แหละเพราะฉะนั้นคลิปนี้ก็จบ ไปแล้วใช่ถ้าเกิดมันสนุกคุณก็แค่กดไลค์ให้เรา นั่นแหละคือสิ่งตอบแทนจากการที่เราทำคลิปแล้วก็เหนื่อยแล้วก็นั่งบ่นอะไรก็ไม่รู้สารพัดถ่ายเทมากมายมายก่าย กอง กองนั่นแหละครับสิ่งที่คุณต้องทำคือ เอื้อมมือไปกดปุ่มไลค์ ใช่มันง่ายมากเลยแค่เอื้อมไปกดปุ่มไลค์แค่นั้น มันง่ายยิ่งกว่าอะไรอีก อีกเข้าใจ